คิดแล้วรวยคิดแล้วรวยนโปเลยียนฮิวปีคศ .1955 เอื้อเฟื้อรูปโดยมูลนิธินโปเลียนฮิวคนที่ไม่เปิดมุมมองตัวเองให้ฟังเขาไว้ย่อมจำกัดตัวเองให้ทำอะไรอยู่เพียงอย่างเดียวตลอดชีวิตนโปเลียนฮิวคำนำผู้เรียบเรียงคำนำผู้เรียบเรียง ด้วยยอดขายหนังสือคิดแล้วรวยทั่วโลกกว่า60ล้านเล่มทำให้ผมเกิดความรู้สึกอยากเห็นหนังสือคิดแล้วรวยที่ได้รับการแปลครั้งแรกในประเทศไทยโดยคุณอาสาขอจิตเมรว่าหน้าตาเป็นอย่างไรจึงได้ไปค้นที่ห้องสมุดแห่งชาติจนพบหนังสือเก่ามากเล่มหนึ่งสุกตัวอยู่ในชั้นวางหนังสือ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในราวปีคศ1251แม้กระดาษจะเหลืองเก่าฝุ่นจับแต่ก็ยังมีรอยปากกาที่คนอ่านขีดเน้นข้อความสำคัญที่ตัวเองสนใจหลายคนปฏิเสธหนังสือประเภทพัฒนาตนเองและตั้งแรงจูงใจด้วยการบอกเหตุผลง่ายๆว่าอ่านหนังสือแล้วจะไปรวยได้อย่างไร ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกถ้าแค่อ่านแล้วรวยทุกคนในโลกนี้ก็รวยคงรวยไปหมดแล้วหรือแค่คิดแล้วก็รวยถ้าง่ายอย่างนั้นป่านนี้คงไม่มีคนจนในโลกแล้วแม้แต่เมื่อมีคนอื่นมาเห็นว่าคุณกำลังอ่านหนังสือที่หน้าปกเขียนว่าคิดแล้วรวย คุณอาจจะมีความรู้สึกอับอายกลัวคนเห็นหรือไม่มั่นใจขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือหนึ่งในหกปีศาจหลายแห่งความกลัวที่นโปเลียนฮิลกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ซึ่งก็คือความกลัวการถูกวิพากวิจารณ์นั่นเองความกลัวนี้ยังทําให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเสี่ยงทําธุรกิจกลัวฟามล้มเหลวและละทิ้งปณิทานของตัวเอง เป็นที่ทราบกันดีว่าในชีวิตจริงแล้วเราเรียนรู้ด้วยการลงมือทำภาคปฏิบัติจึงสำคัญกว่าทฤษฎีแต่อย่าลืมว่าแท้ที่จริงแล้วทฤษฎีก็คือภาคปฏิบัติในอดีตที่ถูกนำมารวบรวมเอาไว้อย่างเป็นระบบนั่นเองโดยเฉพาะการรวบรวมจุดยอดของผู้ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจดังเช่นที่นโปเลียนฮิลได้ทำไว้ ความหมายของเศรษฐีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจแตกต่างกันมากเศรษฐีอาจได้เงินมาพอโชคช่วยได้มาอย่างไม่สุจริตและไม่มีคุณธรรมหรือจากมรดกตกทอดแต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจล้วนต้องทุ่มเทด้วยความภาคเพียรพยายามดังเช่นที่โทมัสเอดิสันผู้ เป็นทั้งนักประดิษฐ์และผู้ประกอบการเคยกล่าวไว้ว่าความเป็นอัจฉริยะนั้นมาจากแรงบันดาลใจแค่1%เปอร์เซที่เหลือนั้นมาจากหยาดเหงื่อและแรงงานหรือคำพูดที่ว่าคิดแล้วไม่ทำเหมือนยังไม่ได้ออกเดินเรือไปในทะเลเลยแต่ลงมือทำโดยไม่คิดไม่สนใจทฤษฎีเลยก็เหมือนนอ,อก ออกเดินทางไปในมหาสมุทรโดยปราจากเข็มทิศนำทางทุกวิชาการในโลกล้วนมีการสอนกันได้เกือบหมดเช่นวิศวกรศาสตรแพทย์ศาสตรนิติศาสตร์ดูเหมือนจะยกเว้นอยู่อย่างเดียวคือศาสตร์ในการตอนคนให้มั่งคัง่งร่ำรวยอีกหรืออีกนายหนึ่งคือตอนคนให้ทำธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ แม้แต่วิชาบริหารธุรกิจก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดการต่อนคนให้คิดแล้วรวยจึงยากมากแต่ถ้าจะมีตำราใดที่พอจะเป็นต้นแบบของหนังสือปาฏยาแห่งความสำเร็จและสร้างแรงจูงใจของโลกแล้วละก็เชื่อว่าหนังสือคิดแล้วรวยของนัโปเดียนฮิวจะอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยอย่างแน่นอนดังที่โรเบิร์ตกิโยสากิได้กล่าวถึง เป็นหนึ่งในหนังสือที่เขาแนะนำปรากฏอยู่ในหนังสือพ่อรวยสอนลูกสองเงินตีด้านดังนี้ผมอยากแนะนำหนังสือเขียนโดยนโปเลียนฮิลพ่อรวยเป็นคนเอ,เอาหนังสือเล่มนี้ให้ผมอ่านตั้งแต่ผมยังเด็กๆหนังสือเล่มนี้ช่วยกำหนดแนวทางชีวิตให้กับผม ไม่ใช่ทำงานหนักแล้วรวยแต่คุณต้องคิดและคิดให้ต่างจากคนอื่นหนังสือคิดแล้วรวยตู่ทศวรรษที่21ของนโปเรียนฮิวนี้นอกจากมีหลักปราชญ์ยาแห่งความสําเร็จและกรณีศึกษาของโลกธุรกิจในยุคปัจจุบันเพื่อการนําไปประยุกต์ใช้แล้วยังมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ศาสนาวิทยาศาสตร์หลักจิตวิทยา และหลักการของชีพอย่างครบถ้วนคุณจะสามารถพิสูจน์คุณค่าและความเป็นอมาตะของหนังสือเล่มนี้ได้ด้วยตัวของคุณเองกระมนแตงทองสีกระมนสารบัญหนึ่งเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ 2. ความคิดคือสินทรัพย์เรื่องราวของผู้ใช้ความคิดเพื่อเปิดทางตู่การเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับโทมัสเอดิตเอ อดิสัน 3. ปณิธานจุดเริ่มต้นต่ความสำเร็จบทที่4ศรัทธาในศักยภาพของตัวคุณมีมโนทัศน์และเชื่อมั่นในการบรรลุปณิธานบทที่ 5. การเสนอแนะตัวเองสื่อกลางในการชักจูงจิตใจสำนักสำนึกบทที่ 6. ความรู้เฉพาะทางประสบการณ์ต่วนตัวหรือความสามารถในการสังเกตบทที่เจินตนาการ แหล่งสร้างความคิดบทที่8การวางแผนอย่างเป็นระบบตกผนึกปณิธานตูปฏิบัติการบทที่9ก้ารตัดสินใจจัดการกับการผัวาวันประกันพุ่งบทที่10ความมุ่งมั่นความพยายามอย่างไม่ลดละสิ่งจำเป็นในการสร้างศรัทธาบทที่11พลังแห่งการระดมความคิดแหล่งผลักดันตูความสำเร็จบทที่12 สัมพันธภาพทางเพศสะเนดึงดูดและสร้างสรรค์บทที่13จิตใต้สำนึกสะพานเชื่อมต่อบทที่1ิบสักายภาพแห่งสมองสถานีรับตงรงความคิดบทที่15ปราสาสสัมผัสที่6ประตูสูป่ปัญญาบทที่16บหปีศาจร้ายแห่งความกลัวมีอยู่กี่ตัวที่ฝังทางคุณ